ต้องบอกว่าเรื่องของการทำการบ้านบางทีเด็กก็ขี้เกียจบ้างจะต้องเอาเวลาหลังเลิกเรียนไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะคะในบางครั้งคนเป็นผู้ปกครองเวลาเห็นการบ้านของลูกแล้วมันก็อยากจะช่วยลูกทำอยากจะให้ลูกได้นอนได้พักอะไรแบบนี้นะคะเพื่อจะให้มีการบ้านไปส่งคุณครูก็ต้องช่วยทำแต่จริงๆแล้วการบ้านของนักเรียนก็ควรจะเป็นหน้าที่ของนักเรียนจริงๆนั่นแหละค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยจะได้ฝึกคิดฝึกแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองใช่ไหมคะเรื่องราวนี้ค่ะต้องบอกว่าถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน TikTok บัญชีครูน้ำ1922 โดยคุณครูคนนี้ค่ะได้มีการแชร์โพสต์การตรวจการบ้านของนักเรียนชั้นป.2 คุณครูเนี่ยคุณผู้ชมครูก็คือครูนะคะจับโป๊ะได้ว่าคุณแม่แอบช่วยน้องทำการบ้านส่งคุณครูในคลิปค่ะคุณครูก็มีการบรรยายเพิ่มเติมนะคะเป็นภาพ2ภาพน้องบอกว่าแต่ละมื้อแต่ละเดย์ของครูป.2 จะเห็นได้ว่าคุณครูเนี่ยเขียนคอมเมนต์นะเขียนตัวบรรจงเลยค่ะเป็นปากกาสีแดงใต้การบ้านของนักเรียนเอาไว้นะคะว่าครูจำลายมือน้องได้ค่ะกรุณาให้น้องทำเองนะคะคุณแม่โอ้โหถ้าเราเป็นแม่เนี่ยหน้าแหกเลยคุณผู้ชมค่ะนอกจากนั้นคุณครูก็มีการเปิดลายมือของน้องและคุณแม่เทียบกันให้เห็นชัดๆเลยค่ะว่ามันแตกต่างกันจริงๆหลังจากโพสต์ดังกล่าวของคุณครูถูกแชร์ออกไปค่ะก็เรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลที่มีคนเข้ามาดูมากกว่า 1.9 ล้านครั้งค่ะคุณผู้ชมหลายคนก็ที่เห็นคลิปของคุณครูเนี่ยก็เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าเนาะจริงๆแล้วเนี่ยก็เข้าใจนะไม่ว่าจะเป็นบางคนก็บอกว่าคุณแม่ก็เขียนให้น้องสวยเกินเนี่ยต้องให้ลูกๆได้ทำเองนะคะเป็นการทบทวนแล้วก็ฝึกฝนการเรียนรู้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยผิดก็ไม่เป็นไรหรอกทำเยอะๆจะได้ถูกเองรวมไปถึงบางคนค่ะก็บอกว่าใครเขียนให้ครูก็บอกให้คนนั้นไปโรงเรียนแทนเลยก็มีค่ะแน่นอนว่าอย่างที่บอกนะคะการบ้านเนี่ยก็จริงอยู่แต่คุณผู้ชมที่บางทีมันอาจจะทำไม่เสร็จที่บ้านก็กลับไปทำที่บ้านบ้างก็มีนะคะซึ่งเนี่ยจุดประสงค์ของเขาก็คืออยากจะให้นักเรียนได้ทบทวนในสิ่งที่เรียนมาผู้ปกครองเนี่ยสอนได้แนะนำได้ค่ะแต่อย่าทำให้เลยค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ